สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ Toyota Vios นะคะทุกคน รถยนต์ปี 05 นะคะ รถบ้านแท้ๆนะคะ ราคาเงินสดกันเลยค่ะ เพียง 78,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเดิมๆเบนซินนะคะทุกคน รถโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานกันได้เลยทีเดียวนะคะ เครื่องดีค่ะ ขับทางไกลได้สบายนะคะ ทุกคนใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะ สามารถเดินทางไปได้ความสบายใจหายห่วงกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ช่วงล่างก็แน่นๆดีๆนะคะ แอร์หนาวค่ะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แดดจะร้อนแค่ไหนเราก็ไม่ต้องเปิด คน เพราะว่าแอร์เราเย็นฉ่ำๆกันเลยพวงมาลัย power นะคะ มีเครื่องเสียงให้ครบเลยนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ แม็กหล่อๆเลยค่ะ ถูกใจแอดมากเลยนะคะ แม็กหล่อคุ้มค่าแบบนี้นะคะ ภายในก็สวยๆเดิมๆนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ทุกคน ไมล์เหมือนจะเป็นไมล์ดิจิตอลด้วยใช่ไหมคะ รุ่นนี้นะคะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เบอร์ติดต่อไปยังเจ้าของนะคะ ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถเก๋ง Toyota Vios นะคะ 78,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปหาเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ